จานส้ม ไอ พี เอ็ม เอ เอส ที วี คมชัดกว่า แปดสิบ ช่อง ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
กลับมาติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากรายการ Body and Mind กันต่อนะคะ ในช่วงเวลานี้เราจะมากันที่อาหารจานสุกค่ะ คุณขาบ Suthipong Suriya นะคะ จะมาเปิดครัวโชว์เมนูจานอร่อยที่ชื่อพาสต้าฟักทอง ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับ ช่วงของอาหารจานสุกนะครับ เมนูของวันนี้ก็จะเป็น จากเมนูฟักทองอีกแล้วครับแต่เราจะเอาฟักทองมาทำเป็นการทำพาสต้าฟักทองนะครับ มีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมนะครับหลักๆก็คือตัวของฟักทองนะครับ เส้นพาสต้า ไส้กรอกอิตาเลียนนะครับแล้วก็มีผักนะครับ เป็นน้ำมันมะกอกใส่โรสแมรี่มะกอกดำนะ เรามา ทำในเรื่องของผัด ตัวของฟักทองใส่กับเส้นพาสต้ากันเลยนะครับ โอเค นะครับเนื้อฟักทองนะครับมันจะเป็นเนื้อแน่นสีเหลืองนะครับแล้วก็หั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะครับ โอเคแล้วก็เอามา เรียงนะครับให้เต็ม ถาดนะครับ ใส่ให้เต็มถาดเลย แล้วเราก็ นำถาดตัวของฟักทองนี้นะครับไปทำการอบนะครับก็ในส่วนของเส้นพาสต้านะครับเราก็จะทำการต้มให้สุกนะครับวิธีการต้มคือ น้ำนะครับต้มให้เดือดนะครับพอต้มให้เดือดเสร็จแล้วก็ ใส่เกลือลงนิดหนึ่งนะครับ นะครับใส่ลงนิดเดียวนะครับ นะครับแล้วก็ นำตัวของเส้นพาสต้านะครับ ใส่ลงไปนะครับ โอเคแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะใช้เวลาต้มนะฮะ สักน่าจะประมาณสิบนาทีนะฮะ ครับหลังจากที่เราต้มพาสต้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลวกน้ำเย็นนะครับก็จะได้พาสต้าที่ต้มสุกแล้วนะฮะก็จะมีความนุ่มนะฮะ นี่ฮะก็สามารถเตรียมเพื่อจะเอาไปผัดได้เลยนะครับแล้วก็มาเตรียมในส่วนผสมอย่างอื่นนะที่เราต้องทำต่อไปก็คือตัวของไส้กรอกนะครับไส้กรอกนี่คือ เป็นพาสต้าก็คือหั่นเป็นชิ้นพอคำนะฮะเป็นไส้กรอกอิตาเลียนนะครับ โอเค นะครับก็ ตั้งกระทะ ให้ ร้อนนะไฟร้อนปานกลางนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันมะกอกนะเพิ่นเป็นน้ำมันมะกอก ที่เป็น สูตรธรรมชาติแล้วก็ใส่โรสแมรี่ที่ได้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ นิดนึง โอเคพอร้อนนะครับ พอหม้อร้อนได้ที่เดี๋ยวลองดู โอเคเราก็จะทำการ ทอดนะฮะตัวของไส้กรอกก่อนนะครับ ขณะเดียวกันเรามาเตรียมในส่วนผสมที่เราจะผัดตัวของพาสต้ากันนะครับมีอะไรบ้างนะหลักๆก็เป็นกระเทียมแล้วก็หัวหอมนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ อ่าลองดู นี้สิ อาจจะเพิ่มน้ำมันนิดนึงนะครับ โอเค ความจริงทอดให้มีรอยไหม้นิดเดียวนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวของไส้กรอกมันสุกอยู่แล้วครับ โอเค อันนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ใช้ หอมนะครับหอม ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียม หอมแล้วก็กระเทียม กลิ่นโชยเลยครับ <laughs> โอเคแล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับที่ใส่โรสแมรี่เพิ่มความหอม โอเค อันนี้ก็ใส่มากน้อยตามชอบนะครับ โอเค ขณะเดียวกันแล้วก็มาเตรียมส่วนผสมที่เป็นตัวของผักนะครับ ก็มีแตงซูกินี่นะครับหั่นบางๆ แล้วก็ตัวของ พริกแดงนะครับ พริกแดงแล้วก็ พริกเขียวนะครับ โอเคส่วนผสมเรียบร้อยแล้วก็กลับมาดูที่ที่เราเตรียมผัดอันนี้ได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ หอมเชียวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใช้ตัวของเส้นพาสต้านะครับที่สุกแล้วใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่หมดเลย โอเค ก็ทำการ ปรุงรสนะครับมีอะไรบ้างหลักๆก็เกลือกับพริกไทยนะครับ พริกไทย ใส่เยอะๆเลยครับเยอะยิ่งอร่อย ความอร่อยเคล็ดลับของมันอยู่ตรงนี้ครับ เอ่อเขาบอกว่าน้ำมันมะกอกนะครับ ใส่โรสแมรี่ทั้งต้นลงไปเลยครับ มันจะเพิ่มความหอมของโรสแมรี่ได้อร่อยมาก โอเค เสร็จแล้วนะครับก็ ใช้ผักนะครับลงไป ด้านข้าง แล้วก็เอาเส้นทับอีกทีนึง เสร็จแล้วนะครับก็อันดับสุดท้ายก็คือนี่ครับตัวของเอ่อมะกอกดำนะ ใส่ตามชอบนะครับมากน้อย นะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวไส้กรอกที่ทอดไว้แล้วนะครับใส่ลงไปหมดเลยนะฮะ ถ้าต้องการเพิ่มความอร่อยรสชาติให้มี ความเปรี้ยวนะฮะแล้วก็เพิ่มเลมอนลงไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิมตามชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับรสเผ็ดอาจจะเพิ่มพริกไทยถ้ายังไม่เค็มก็เติมเกลือนิดหน่อยนะครับ ดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ขาดเกลือนิดหนึ่งนะฮะขาดเกลือแล้วก็ขาดเผ็ดนะครับ โอเค ผมชอบความหอมของกลิ่นโรสแมรี่นะฮะผมจะใส่หมดเลย โอเคก็เป็นว่า แล้วเสร็จนะครับ เอ่อหลังจากนั้นนะครับ รู้สึกว่าในเตาอบผมนะครับ ฟักทองจะเริ่มที่จะสุกแล้วสุดท้ายก็เอาฟักทองใส่นะครับ อ่านี่ฮะพาสต้าฟักทอง ฟักทองเนี่ยเอ่อเราอบนะครับใส่ลงไปมันถึงจะแบบ อร่อย นะครับโรยหน้านะครับเราใช้วิธีการการ ผัดแล้วก็การอบผสมกันนะฮะส่วนผสมเนี่ย โอเค ก็เป็นว่าเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะตักเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเลยครับ โอเค ได้แล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับก็ สุดท้ายครับถ้าต้องการเพิ่มนะครับที่จะ ให้ดูมีฟักทองเยอะก็สามารถเพิ่มตามใจชอบได้นะครับ พร้อมที่จะรับประทานได้เลยนะครับ ลองชิมดูก่อนสิ ถ้ามีฟักทองด้วย หอมนะครับ หอมตัวของโรสแมรี่แล้วก็นุ่มของเนื้อฟักทองแล้วก็หวานด้วยเป็นเมนูที่พิเศษมากนะครับเหมาะที่จะทำเลี้ยงนะครับในวันหยุดนะครับในช่วงของ ฮาโลวีนที่จะใกล้มาถึงนี้ในประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำได้ง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเมนูพาสต้าฟักทองก็หน้าตาสวยงามนะครับเป็นเมนูอาหารจานสุกนะครับ สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมก็จะได้พบกับเมนูจากฟักทองซึ่งเป็นเมนูที่เด็ดมากเพราะว่าตรงกับช่วงของฮาโลวีนพอดีส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นต้องติดตามชมนะครับสำหรับผมก็ถือโอกาสลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นอีกเมนูจานอร่อยนะคะที่ให้ประโยชน์ให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกายของเรานะคะ อาหารบางจานนะคะ ถ้าหากว่าเราทำแล้วเราตกแต่งให้ดูสวยงามพิถีพิถันมากขึ้นอีกนิดนึงก็จะสร้างคุณค่าให้กับจานนั้นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เราพักกันก่อนนะคะ ช่วงหน้าติดตามรับชมในช่วงถามตอบครอบครัวค่ะ